ไม่เห็นเขาทำในคลิปเราทำบ้างสิ มาเอ้ยอะไรของมึงฮะอะไรเอ้ยเจ็บ
ซ้ายขวาซ้าย
เออ อะไรของมึงเนี่ย
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายอุ้ยอุ้ย
เลือดแมงมุมแม่อุ้ย
โอ้ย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 
แมวกระโดดอุ้ยแมวกระโดดตายแล้ว
เออเดินเช้าสดใส
สวัสดีตอนเช้า
อะไรเนี่ยฮะ กินได้ไหมเนี่ยเออ กินหน่อยสิโอ้ยโอ้โหมีสนุกเนี่ยมา
ห้ามแดก มานี่
ขอมั่ง
มึงดู
มึงจะเอาไง
อะไร
มันทำอะไรดิ
กูฮะ
เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มึงดูมันทำอะไรเนี่ยมึงดูมึงดู
มากูตีอ่ะมึงจับกูไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยเอ
อะไร
ปัญญาอ่อนเลยไหมน่ะ
้ย
มา
มึงดูดิมันตีกับ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ย่องอะไร
จระเข้วะ
เฮ้ยเจ้าโอ้โ
กูมึงจะเอาใช่ไหม
อ่าเห็นไหมน่ะ
หอะไรอะอะไรนะเฮ้ยเจ้าโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็มีเว้ยอุ้ย
อะไรวะเนี่ยพวกเรามาดูสิ เฮ้ยเจ้าโอ้โห มาไหนจับจับมาเอ้ยจับก็
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงดูดิเฮ้ยมึงดูไหมน่ะมันเป็นอะไรของมันวะเฮ้ยกูนี่แมวดำเลยนะเว้ยเออล้มเลยมึงทำกูใช่ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยพวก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 ดูมันเป็นบ้าแล้วมันเป็นบ้ามันติดพิษมากูจับมึงเองมาเรียบร้อยแต่กู
ฮะ
โอเค
เงี้ยวเงี้ยว
บินบินได้เครื่อง
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ลูกลูก
บินบิน
จ้า
ลูกใจเย็นลูกลูกลูก
ได้
กู
ใจเย็น
เอาเฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ดีกว่า
ใจเอ๋วัดไอ้เหี้ย
เย้ มาโอ้ยโอ้โหโอ้โหเออ
เจ้าอุ้ย
เฮ้ย
โอ้
เตือน
ในตับ
ยอุ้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 ยอะ
เตือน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 
การบ้านเสร็จหรือยังฮะ
การบ้านทำหรือยังฮะ
เฮ้ยจะมาแล้วเหรอ
เออทวงการบ้านเลยทวงการบ้าน
การบ้านทำหรือยัง มาทำการบ้าน
อะไรต้องใส่
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวนี้
ฝากูจะไปแล้ว
มานี่มึงเอาถุงไปไหนนะมึงมานี่ก่อนเฮ้ย
เออเออเออโอ้ยโอ้โหมึงขยับทำไมเนี่ยฮะ
ใครมึงเด็กใครมึงเด็ก
มาโอ้ยเอออันไหน
อืม